สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้ Aerox เข้ามาติดกล่อง เป็นรุ่น SHAD 26 ลิตรนะครับ พร้อมขา rack ของ SSS ขา rack จะเป็นงานสีดำด้าน powder coat นะครับ ตัวนี้กล่องท้ายขนาดความจุ 26 ลิตร ใส่หมวกได้ 1 ใบเต็ม ตัวนี้จะมีฐานรองพร้อมชุดน็อตให้นะครับ กล่อง SHAD พลาสติกหนา ประกัน 2 ปี นี่ครับ warranty ปลดล็อกก็ง่าย ไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถเปิดกล่องได้นะครับ ชุดกุญแจบิดเป็นแนวตั้ง ปลดล็อกบิดเป็นแนวนอนล็อกนะครับ เวลาจะเอากล่องออกแล้วก็แค่เสียบกุญแจเข้าไปปึ๊บ กดตัวนี้ทีนึงแล้วก็ยกกล่องขึ้นมาได้เลยนะครับ จุดล่างส่วนจุดบนจะเป็นตัวสำหรับเปิดกล่องนะครับ ตัวนี้ Aerox สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ มีกล่องให้เลือกเพียบ